ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DamonView ในคลิปนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการอัปเดตสมุดเงินฝากของธนาคารกรุงไทยกัน ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมาที่ตู้อัปเดตปรับสมุดเงินฝากตู้แบบนี้นะครับซึ่งตู้แบบนี้เนี่ยจะมีอยู่ที่หน้าธนาคารนะครับส่วนมาก หลังจากเจอแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดสมุดเงินฝากของท่านผู้ชมนะมาที่หน้าล่าสุดที่ท่านผู้ชมเคยอัพ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับเราก็ทำการ ใส่เข้าไปอย่างนี้ ฟืบ จากนั้นก็รอให้เครื่องทำการอัปเดตครับ ไม่น่าเกินหนึ่งนาทีครับเราก็จะได้สมุดที่ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอสักครู่ครับ
โปรดรับสมุดคืน ขอบคุณที่ใช้บริการธนาคารกรุงไทยค่ะ
เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ ก็จะได้ข้อมูลมานะครับผมว่าฝากมาเพิ่มเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็เงินถูกถอนไปทั้งหมดแล้วเท่าไหร่ ส่วนยอดสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นยอดที่เราคงเหลือณปัจจุบันเนี่ยเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคน หากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางเราด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปสาระหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ